อืมนี่ผัดไก่ต๊อกพี่น้องเอ้ย
อื้อฮือ
อืม
ชิมก่อนเดี๋ยวของมันก่อน อืม แซ่บ
แซ่บเสยเลย
แซ่บกว่าปลาขาว
บ่
อืม คู่ละพัน
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันกลางค่ำกลางคืนครับผมเป็นเมนูอีกแล้วมื้อนี้ครับผมฤกษ์งามยามดีเมียบ่อยู่ เห็นบ่
เนี่ยไปอยู่
ป้าแบงบ่อยู่แม่นบ่
บ่อยู่บ่อยู่นี่แต่อยู่เฮือน
บ่อยู่นี่แต่อยู่เรือน
แต่อยู่เฮือน
เฮ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงแบงค์แล้วครับโอ้หน้าแดงออกดองเลยฟาดผู้บ่าวขึ้นใหม่อะโลด
มัน มันถึงแดด แดดขัวมามื้อนี้
<laughs>
ดีเด้มันบ่แหละ ที่จริงมันต้องแหละ
สิยิงมันตั้งแหละ
เนี่ยบ่กินข้าวแล้วสิพาไปอันนี้
ไปไสครับ
ไปไปลัดเบิ่งกิริดโคมกัน
สิคมกัน
เออ มัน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 
มัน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 
มันออกมาหลายเลยกิเลสมัน มาหาครูนะ
มาหาครูมา
เออแต่เฮาสิไปจอบเบิ่งว่ามันเป็นลักษณะใด
อ๋อ
กินข้าวก่อน
สิไปจอบหรือสิไปเข้าคู่กับมัน
ตัวนี้แล้วแต่สถานการณ์
ไปครับเถ้าแก่มื้อนี้เป็นเมนูไก่ต๊อกครับผม
แล้วเราเราว่าสิขายอีกเด้ยังหลายอยู่แล้วว่าคู่เท่าใดก็คู่ละพันบ่คู่ละเจ็ดโอ้แล้วลดลดโปรโมชั่นลงมา
ทั้งหลาย คู่ละเจ็ดร้อยลงมาอีกแล้วครับผมเถ้าแก่เราครับกำลังหุงข้าวอยู่เป็น
โอ้เขาพี่น้องพี่น้องพี่น้องเพิ่นจะไปกินข้าวดำเพิ่นว่ะ
<laughs> ลดลงมาคู่ละเจ็ดร้อยเนาะ
คือคุณละเจ็ดร้อยครับ
คู่ละเจ็ดร้อยครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่าค่าค่าส่งเสียเอง
อ่า
ค่าส่งเสียเอง
ไม่บวกค่าส่ง
ค่าส่งก็เป็นมันก็เป็นของคนซื้อล่ะเนาะ
เรื่องกับธรรมดา
บ่ได้บอกค่าส่ง
อ่า
ไม่บวกค่าส่ง
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์เถ้าแก่ให้นำครับผมมื้อนี้สิเฮ็ดเมนู
โอ้บวก
หยังติดตามดูครับ
ขึ้นให้เราเนี่ยเบอร์นั่นให้ตัวหนึ่ง
ว่าโอเค
ตามใจ
โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้กำลังหม้อกำลังร้อนหาเครื่องดื่มก่อนโอเคครับผมพี่น้องครับตอนนี้ลุงแบงกำลังลูบๆค่ำๆอยู่ ตอนนี้ขอให้ลุงแบงร่นก่อนสิเฮ็ดผัดเผ็ดเฮ็ดลาบก็แซ่บได้ครับผมพี่น้องครับแต่ว่าเครื่องเครื่องปรุงเฮามันดึกมันดื่นเฮาเลยบ่มี
นี่ครับเอาหอมอีกก็ได้เนี่ย
แต่ แต่แต่ไหว
ไว้นะ
แต่รับประกันว่าบ่ผิดกระบูน
แม่นแซ่บก็แล้วกันล่ะพริกแกงตำเสร็จแล้วเหลือแต่เอาขมิ้นมาใส่นะครับ พริกแกงเนี่ยบ่ยากกะผิวใบมะกรูดกะปิข่าตะไคร้หัวหอมกับกระเทียมนะครับใส่ลงไป
โอเคครับผม ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
อืมใบมะกรูดนี่ผมใส่ลงไปตอนจั่งซี้เลยนะครับ
เออนั่นแหละครับ วันนี้เสนอเมนู ผัดเผ็ด ไก่ต๊อกครับผม
แต่นี่ บักขามผมสิใส่ไปจั่งซี้เลยนะครับใส่เข้าไปจั่งซี้เลย
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
โอเคครับ
นี่ผัดไก่ต๊อกพี่น้องเอ้ย
อื้อฮือ
อืม น้ำก็ดีผักก็ดีพี่น้อง อืม ผมสอนเลยถือใจลุงแบ่งครับเอ้ย
เออ
อืม
โอ้
เดี๋ยวกินไปได้ไหวว่ะ
อิ่มคัก อิ่มคักแล้วบัด
เอ้ย
กระทะบักใหญ่หนึ่ง
แต่ข้าวเป็นไงได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
รับรองอร่อยชัวร์
เลี้ยง เลี้ยงนุ่มใหญ่ไว้บ่ผิดดอกได้บุญ
เรื่องดูกับวันนี้เราพี่น้องต่อี
ด ดีคือเก่าหั่นล่ะ
อ่ะเมนูผัดพี่น้องเอ้ยนี่ครับเป็นผัดผัดไก่ตอกเลยพี่น้องเอ้ย
ยามเจ้าว่ายามเจ้า ยามเจ้าไปบ่ได้ข้อยก็สิเลี้ยงคือกันล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่ได้
<laughs> เอาครับผม
อืมถือ ถือกินเครื่องเทศหอมห่วยๆกันมาเลยพี่น้องเอ้ย
ซอสหอยลงไป ครึ่งช้อน
แต่ไก่เพิ่นคือสิบ่ได้กินของเพิ่นดอกบานไก่เพิ่น โอ้แน่นอนแน่ ออกจากค่ายนี่ไก่ตอกโอ้ไก่ตี้ก็มีนะครับพี่น้องครับ
<laughs> เดี๋ยวเจาะตรงกลางแล้วก็ใส่น้ำในจักหน่อยบาด อ่ะสองกระบวยพอดี
โอเคครับผม
อื้อหือ
อืมหอมห่วยๆเลย เฮ้ย เอาไปเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วไปมันว่า
อืมมันเหลียวไป อ่ามาพี่น้องมากินเขาได้กันครับ เห็นหลาคนรอเลยเห็นหลาคนรอเลย
เสียงก่อนระวังมันก่อน อืม เสียบ
แซ่บเสยเลย
เสียบกว่าปลาขาว
บ่
อืม
อืม
ไปหาปลาขาวจนเมื่อยเนาะ
อืม อืม
อาจจะกินไก่ตอกดีกว่าเนาะ
บ่กินตอนนี้ก็บ่ตาย
ว่าใช่
ว่าชอบ
<laughs> นี่ครับผม
มามาพี่น้องมา
อืม
ขาดส้มขาดเค็มบ่
อืม อืมพี่พี่
พอดี
แซ่บเลยเนาะ
อืมคักกว่าปลาขาวอีก
อื้อหือ
จนซื้อผัดเผ็ดเนาะ
พริกไทยห่อหนึ่ง หมูอาหารปลา กระดูกแข็งนะครับผมพี่น้องครับ เฮ็ดลาบก็แซ่บแต่ลาบนี่มันต้องเป็นลาบที่ซอยทีหรือบ่ก็สับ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  สนใจเมนู ไก่ตอกนี่
จังได
สั่งได้ครับผม
เด็กเลย
ดูละเจ็ดร้อย
บ่แม่นว่าเฮ็ดให้ได้
อืม
ซื้อซื้อตัวมันไป
ซื้อซื้อ ตั้งตัวไปเลย
แต่แต่อย่าเอาตัวเดียวเด้ ต้องเอาเป็นคู่
เราไม่คู่จังสิได้ถือ
มันก็สิได้หลาย ตัวเดียวห้าร้อยบ่แล้วแก หรือสี่ร้อย ตัวเดียวสี่ร้อยกันสองสองตัวเจ็ดร้อย
อืม
เนาะมันต้องจังซั่นตัว
อืม
แซ่บพี่น้องนี่คืออาหารปลาแบบ น้ำลูกแบ่งยังหยองเลยว่าเสีย
อืมแซ่บ
เป็นยาคนบริกิน เนี่ยมันติดกึดกึดอยู่พี่น้อง เป็นเป็น คล้ายๆพวก สัตว์ป่านั่นละพี่น้อง กระดูก มันสีอ่อนๆมันแข็งไปเลย
อืม งั้นจะออกเป็นประเภท สัตว์ปีกเนาะ
อืม
คือนกคล้ายๆนก
อืม
แล้วมันก็สิแซ่บกว่าไก่เนื้อแน่นกว่าไก่
เอาไปเลี้ยงเพื่อที่ขยายพันธุ์ ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวขึ้นเบอร์เถ้าแก่ไว้ให้ใต้คลิป อืม
มาเข้ากันกับน้ำโซดาเนาะ
อืมสิเฮ็ดดีแค่ไหน
อืม ถือตับมัน
ตับแข็ง
ยำก็บ่ได้
<laughs>
เดี๋ยวบ่ดิ
ตับแข็ง
มาเลยพี่น้องทุกคนครับนะ เอฟ ซี ขอด้วยกันครับ ยายแคทหน่อยยายแคทหน่อย
อืม ดาบดาบอยู่ระบงเนี่ย
อืมยายแคทมาเด้อ ผัดไก่ตอกเลยหนุ่ม ผู้เฒ่าคนเอวหลายใช่ไหมไปจ้าไปเพิ่นซะ
อืมได้กินน้ำผู้เฒ่าอีกละ
อืม เออผู้เฒ่าคนเอวมามากินด้วยกันได้ยายแคทได้ เอฟซีทุกคนนั่นละ กับไอ้ดาบสุรพงษ์เท่านั้นละมั้ง
เฒ่าแต่ผมเด้อ เกี่ยวกับเกี่ยว เกี่ยวกับเอวกับใจยังหนุ่มมองตองอยู่เลย
อองต้องเลยนะ
อืม
ใส่ว่าคนตายนะ
อืม
อืม เป็นบางครั้งคราว
อืม
แก้มก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ แก้มก็ดีเขาก็ดีกินกับเขาก็แซ่บ
มันจะให้ให้ให้ผู้เฒ่ากินหลายไปไหนพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าจะน่ามารับ <laughs> เป็นยาสู้กำลังหรือยากระตุ้นนะครับ
อืม เวลาก็จะไปไต่กิริดอก
อืมอืม
อื้อหือ ของสีสันครับผมพริกไทยห่อหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้
มันก็เผ็ดแน่อยู่เนาะ
ขาดแต่ดื้อบื้อเนาะ ลุงอย่างนาแดงอองต้องได้ไหม
อืมมันเผ็ด
มันหนุ่มเนี่ย
อืม อืมแน่น
เลือดฝาดเลือดฝาดนุ่มเนี่ย
อาบน้ำมันท่า แต่ค่าชีพได้อยู่นะ เพิ่นว่า กินตัวไหนมันมันเสียบคอมาเลยผมว่า
ว่า
<laughs> คอมาเลย
อ่า
ขึ้นแค่นี้ขึ้นไม่ได้แต่ขันแดงเลยผมว่า
ขั้นแรกเลย
มันพี่น้องเอ้ยหายก็เด็กหน่อย กินข้าวคำหนึ่งกินน้ำน้ำมันเผ็ด อืม เผ็ดแท้เผ็ดว่าผัดเผ็ดอีหลี
อาหารปลาต้องรสจัดเนาะ
ก็เลยก็นั่นว่าผู้เฒ่า กินข้าวได้หลายพอดีบ่ตายง่ายหรอก
มันแซ่บ
ผู้เฒ่ากินหลายพอดีบ่ตายง่ายหรอก สิอยู่นี่เขามาสองร้อยปีอยู่เนี่ย
ไม่คือมือยังได้อยู่เด้บ่ตายง่ายเลยซ่าเจ้ายังกินข้าวน้อย
สิอยู่ได้พอสองร้อยปีอยู่สิอยู่สองร้อยปีให้เขาอยู่
ๆกาว่าบุญแล้ว เจ้ากินหลายๆที่เขาเพราะมันมีแห้ง พอย่องก็ได้ย่องได้ไหม
อืม
สายย่องเพิ่น เดี๋ยวนี้พอใครได้ยินเสียงรถเพิ่นออกไปทางนั้นนะเพิ่นก็สิย่องไปทางนี้
เดี๋ยวไปเจอ
ไปสิได้ยินเสียงรถเพิ่นเลยแก๊ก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 ไป เดี๋ยวนี้เพิ่นจอบไปปัดจด
จำหอดเสียงอันนี้ บางคนหนาสั่นได้พุ่นเนาะ
แม่น ไม่กินละแวกนี้มีรถเพิ่นผู้เดียว
สิบ่เฮ็ดหยังว่าสิจอจะพักแค่เดียว
น้ำขอดว่า
อืมไหวอยู่เออ อืม เอาแล้วมึงจะห่อแล้ว เอาละ กูถอยกระดิกขาไปอยู่ห่อได้เลย เขาให้มาตะเวน แต่ยังนอกที่เขาคนมาไม่ยังนอกที่เขาคนที่ขับอะไรคนมา ไปทางนี้ออกมาอยู่คนมา
อืม แบบครับลองเลย เออ
ที่เราไปดอกมันยอกินเลย
ขี้มูกแตกเลย
โอ้ย ผู้เฒ่าก็ไม่ยอมเลย ไม่ ไม่ยอมเลยผู้เฒ่า มันท่านมาอิ่มจังเลย
ขนาดเพชรเห็นป่ะ
เนาะ
ยังโอซาอยู่
ปกติผู้เฒ่า
ไปแล้ว
เฮ้ยออกแล้ว
ว่าทีเราอิ่มเลยลุงแม่
อืมอิ่มแล้ว
กันเพชรกันเพชรปั้นนี่เนาะ
อืม
แต่ว่าลาบสิแซ่บกว่าอยู่ ผัดเผ็ดมันเผ็ดแน่แม่
มันสมชื่อมันเนาะ
เอาเดี๋ยวมาคัดเทปแล้ว
นี่ขาดยี่ปีเองเนาะ
อืม พอพอพอ กินเหรอ ดูบ่ไหว ไปเนี่ย
อืมคือเขาอิ่มตัวอ้าวกินหมดด้วยเนี่ย